วันนี้รับรถเข้าคันหนึ่งนะครับ มาจาก สายใต้นะครับเนี่ย ส่งมาเช็คช่วงล่าง แล้วก็เก็บงานเครื่องด้วยนะฮะรถเร่งไม่ขึ้นรถเร่งอืดๆนะครับ นี่ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ สำหรับท่านใดนะฮะ ที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ นี้เราเซ็นรับรถเรียบร้อยครับ เดินทางมาเมื่อวานตอนเย็นนะออกจากใต้ ดินท่วมเลย
Run.
เดี๋ยวจัดให้ลอยแน่ครับ